ทอนชายหนุ่ม หลังจากเรียนจบ เขาก็ทำตามความฝันของเขา ไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูที่ชนบทกันดารซึ่งขาดแคลนครูเป็นอย่างมาก ครอบครัวทอนนั้นอาศัยอยู่ที่บางกอก พ่อและผู้เป็นแม่ของเขามีอาชีพเปิดร้านค้าขายของเบ็ดเตล็ดมาหลายปี ฐานะค่อนข้างร่ำรวย เขาจึงเกิดมาพร้อมทุกด้าน และครอบครัวที่อบอุ่น พรุ่งนี้จะเดินทางแล้ว เก็บข้าวเก็บของไว้หมดหรือยังลูก เรียบร้อยแล้วขอรับคุณแม่ ลูกก็นี่กระไร โรงเรียนในบางกอกเยอะแยะ ทำไมต้องไปเลือกสอนที่ชนบทกันดารแบบนั้นล่ะลูก การเป็นอยู่ การกินก็ลำบาก ไม่เป็นไรหรอกขอรับ คุณแม่ ผมตั้งใจจะไปสอนให้ความรู้แก่เด็กๆ ที่ขาดโอกาสและเข้าถึงการศึกษาขอรับ ทอนนั่งรถเดินทางด้วยความสุข การเดินทางของเขาคราวนี้ เขาตั้งใจสอนเด็กๆ ให้ความรู้ทั้งหมดที่เขาได้เรียนมาแบบไม่ให้เสียเปล่า หลังจากนั่งรถมานานในที่สุดเขาก็ถึงสักที สวัสดีครับนายบ้าน ครูมาถึงแล้วหรือ ตามขามาเลย หาที่พักไว้ให้แล้ว ใหม่ๆ ครูต้องทำความคุ้นเคยหน่อยนะ ที่นี่กันดาร หาความสบายได้ยากหน่อย ไม่เป็นไรครับ ทอนเขาจัดข้าวของที่เตรียมมา เขารู้สึกสดชื่นกับอากาศที่นี่ ป่าเขาล้อมรอบ มองไปเขียวขจี ต้นไม้ แม่น้ำ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ผู้คนอาศัยบางตา ส่วนมากชาวบ้านจะมีอาชีพทำไร่หาปลา หลังจากจัดข้าวของเสร็จชายหนุ่มก็เผลอหลับไปด้วยความเพลีย ครู ครูครับ ทอนตื่นลืมตาได้ยินเสียงเรียกดังมา เขาหลับไปนานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มาแล้วจ้า นายบ้านให้มาตามครูไปกินข้าวครับ จ้ะ เดี๋ยวครูตามไปนะ ชายหนุ่มรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมาก เขาไม่เคยได้รับบรรยากาศแบบนี้มาก่อน มีชาวบ้านมารอต้อนรับเขาที่บ้านนายบ้าน พร้อมทำกับข้าวกับปลาหลายอย่างอีกด้วย พยอม หญิงสาว นางเป็นลูกสาวนายบ้าน นางมีรูปร่างหน้าตาสวยสะอางเลยทีเดียว ทอนชายหนุ่มนั้น พบนางครั้งแรก เขาก็ตกหลุมรักนาง หมดใจซะแล้ว พยอม นางก็เช่นกัน นางก็มีใจให้ทอนอย่างปฏิเสธไม่ได้ พอกินได้ไหมจ๊ะ กับข้าวที่นี่ ชนบท กับข้าวก็มีแต่พื้นๆ กินได้สิ อร่อยมากด้วย เกิดมา ผมไม่เคยกินกับข้าวที่ไหน อร่อยเช่นที่นี่มาก่อนเลย ทอนและพยอมนั่งกินไป ก็คุยกันไปอย่างเขินอาย ขอบใจมากครับนายบ้าน สำหรับอาหารเย็นกับการเลี้ยงต้อนรับวันนี้ ผมขอตัวล่ะครับ ขาดเหลืออะไรก็บอกนะครู จะให้นางพยอมนำไปให้ ผมกลับก่อนนะพยอม วันหลังหวังว่าเราจะมีโอกาสมากินข้าวนั่งคุยกันอีกนะ พยอมนางยิ้มเขินอาย ชายหนุ่มหน้าตานอกจะหล่อเหลาแล้ว ยังพูดจาสุภาพอ่อนโยน ทำให้นางมอบใจให้ทอนแบบไม่ลังเลเลย สวัสดีครับ ผมเป็นครูมาใหม่ ผมชื่อทอน เอื้องคำ หญิงสาว นางก็เป็นครูสอนที่นี่เหมือนกัน เอื้องคำนั้น นางเป็นคนในพื้นที่ นางไปศึกษาเล่าเรียนที่บางกอก ครอบครัวนางพอจะมีฐานะอยู่บ้าง พ่อและแม่ของนางค้าขายยังต่างเมือง พอเรียนจบนางก็กลับมาสอนหนังสือเด็กๆ อย่างที่ตั้งใจ ข้าชื่อเอื้องคำ ในโรงเรียนมีครูอยู่ไม่กี่คน ถิ่นกันดารแบบนี้ ส่วนมากมาบรรจุไม่นาน ก็ทำเรื่องย้ายไปกันหมด เอื้องคำนั้นพาชายหนุ่มแนะนำเดินดูรอบๆบริเวณโรงเรียน เอื้องคำนางรู้สึกถูกชะตากับชายหนุ่ม เขาดูมีความมุ่งมั่นและอุดมการณ์แรงกล้าที่จะมาพัฒนาและสอนหนังสือให้เด็กๆที่นี่ ถึงแม้จะห่างไกลความเจริญและอยู่ในที่กันดารก็ตาม เอื้องคำนั้นนางแอบชื่นชมชายหนุ่มไม่น้อย ดูเหมือนว่านิสัยความคิดของนางกับชายหนุ่มมีอะไรที่คล้ายๆกันหลายอย่าง เอาพยอม มีธุระกับผมหรือ เปล่าหรอกจ้ะครู เที่ยงแล้ว ข้าแวะเอากับข้าวมาฝากนะจ๊ะ ขอบใจมากนะพยอม ทั้งสองก็ได้นั่งกินข้าวสนทนากันอย่างสนิทสนม เอื้องคำ นางมองดูพยอมอย่างอดสงสัยไม่ได้ ทำไมนางแปลกไป ปกตินางจะออกไปเที่ยวเตร่ตามหมู่บ้าน แต่งตัวสวยๆ ไปนั่งร้าน กินยาดองกับเพื่อนเกอของนาง หรือไม่นางก็จะนอน นางไม่เคยจะทำกับข้าวกับปลา เอาใจผู้ใด มีแต่พวกหนุ่มๆ ที่ตามมาเกาะแกะนางเสียมากกว่า เย็นนี้ครูไปกินข้าวที่บ้านข้าอีกนะ พ่อให้ฝากมาบอกด้วยนะจ๊ะ ทอนชายหนุ่มเขารู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นพยอมและพูดคุย เอื้องคำไปบ้านนายบ้านด้วยกันสิ จะได้คุยปรึกษาเรื่องต่อเติมอาคารเรียนที่จะทำขึ้นมาใหม่ นางพยอม เอ็งทำตัวดีๆล่ะ อย่าไปเหลวไหลเหมือนเดิมอีก ผู้ชายอย่างครูหายากนะ ข้าจะบอกเอ็งให้รู้ไว้ ข้ารู้แล้วน่ะพ่อ บ่นอยู่ได้ พยอม นางมองชายหนุ่มเดินมา พร้อมกับเอื้องคำ นางไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก หลังจากกินข้าวเย็นอิ่มแล้ว ทอนเขาก็ได้สนทนาเกี่ยวกับการจะต่อเติม ปรับปรุงอาคารเรียนขึ้นมาใหม่ พยอม นางมองชายหนุ่ม ไม่วางหูวางตา ตามนิสัยจริตของนาง อีนางพยอม ลมอะไรหอบเองมาหรือ หายหน้าไปหลายวันเชียว ข้าไม่ค่อยว่างน่ะ แหมแหมน้อยๆหน่อยเถอะ อย่างเองน่ะหรือ ไม่ค่อยว่าง เออนะ พวกเองหุบปากเสีย เอายาดองมาเป๊กดีกว่า ข้าชักเปรี้ยวปาก พยอม นางนั้นยังแอบผู้เป็นพ่อของนาง ออกมากินยาดองเป็นประจำ นางทำแบบนี้มานาน จนนางติดยาดองเอาเสียมาก นับวันนางก็เริ่มจะหงุดหงิดถ้าไม่ได้กิน ข้าได้ข่าวว่าครูที่มาใหม่ หน้าตาหล่อเหลาเชียว มาชอบพอเองหรือนางพยอม เห็นชาวบ้าน ลือกัน ไปมาหาสู่ เองเกือบทุกวัน เอาดีๆละเอง เอาให้อยู่ล่ะ พยอม นางยิ้มเขินอาย สนทนากับเพื่อนๆเกอของนางอย่างมีความสุข ไม่นานมากนัก ทั้งสองก็เริ่มคบกันแบบแฟน ทอนเขามีใจให้พยอมแต่แรกเจอ เขาไปมาหาสู่พยอมจนเป็นกิจวัตรประจำวันไปเสียแล้ว ส่วนเอื้องคำ นางแอบรักชายหนุ่ม ได้แต่เก็บไว้ในใจตลอด เวลาที่นางได้ทำงานร่วมกับทอนนั้น ทำให้นางนับถือน้ำใจของทอนเป็นอย่างมาก เขาทุ่มเทความรู้ ความสามารถให้เด็กๆอย่างเต็มที่ โดยไม่บ่นเหนื่อยสักคำ แต่นางก็รู้ดี ชายหนุ่มนั้น รักและชอบพอกันอยู่กับพยอม พยอมไม่อยู่หรือครับนายบ้าน พอดีผมแวะเอาของฝากมาให้นะครับ คุณแม่ฝากมา พยอมนางเริ่มติดนิสัยเดิมๆไม่ค่อยอยู่ติดบ้านนางจะชอบไปนั่งที่ร้านยาดองที่ประจำของนาง ทำให้ชายหนุ่ม รู้สึกว่าพักนี้พยอมไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเท่าไหร่นัก มันออกไปธุระนะครับครูประเดี๋ยวคงกลับ ทอนนั่งรอพยอมจนดึกก็ไม่เห็นนางจะกลับมาด้วยความเป็นห่วงและร้อนใจ นายบ้านพอจะรู้ไหมครับพยอมไปธุระที่ไหน นายบ้านนั้นรู้อยู่เต็มอกว่าลูกสาวตนไม่ได้ไปไหนไกลหรอกก็คงไปสุมหัวอยู่ร้านยาดองเหมือนเคย ครูกลับไปนอนเถอะประเดี๋ยวมันคงกลับไม่ต้องห่วงมันดอก ถ้างั้นผมกลับแล้วครับ หลังจากพยอมนางกลับมา นางก็เมาไม่รู้สติสตัง นางพยอมเอ็งจะนอนกินบ้านกินเมืองหรือนี่สายตะวันโด่งโผล่พ้นหัวแล้ว พยอมนางทะเลาะกับผู้เป็นพ่ออย่างหนัก เอ็งนี่ไม่รักดีแทนที่จะทำตัวให้ดีขึ้นกลับทำตัวเหลวไหลเหมือนเดิมแบบนี้ใครจะกล้ามาสู่ขอตบแต่งไปเป็นเมียการงานก็ไม่เอางานบ้านงานเรือนหรือก็ไม่ทำ รู้แล้วพ่อข้าขอนอนต่อแป๊บ พยอมอาทิตย์หน้าผมจะกลับไปเยี่ยมคุณแม่ที่บางกอก จะไปคุยเรื่องของเราด้วยจะให้ท่านมาสู่ขอพยอม พยอมนางดีใจมากที่ชายหนุ่มเอ่ยออกมาเช่นนั้นในที่สุดนางก็มัดใจชายหนุ่มได้สำเร็จดูเหมือนว่าทอนนั้นจะรักนางจริงๆและยังดูจริงจังและจริงใจอีกด้วย แทนที่นางจะปรับปรุงตัวทำตัวให้ดีขึ้นแต่เปล่าเลยพยอมนางยังคงออกไปที่ร้านยาดองเหมือนเคยโดยที่ทอนเขาไม่รู้เลยว่าที่พยอมไม่ค่อยอยู่ติดบ้านนั้นนางไปอยู่ที่ร้านยาดอง นั่งด้วยคนได้ไหมพยอม แหลมเขาเป็นหนุ่มต่างหมู่บ้านเป็นลูกชายกำนันที่มีชื่อเสียงพอสมควรเขามักจะมานั่งร้านยาดองแห่งนี้เป็นประจำ ด้วยความดีใจพยอมนางดื่มหนักมาก อีกหน่อยนางก็ออกเรือนไป นางก็คงไม่ได้มากินอีกนางนั่งดื่มอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆของนาง รวมทั้งแหลมชายหนุ่มด้วย เมามากแล้วพยอมข้าจะไปส่งเองที่เรือน ข้ายังไม่กลับข้าไม่เมาดอกไม่ต้องมายุ่งกับข้า แหลมเขาพยายามจะพาพยอมออกไปจากร้านยาดองให้ได้สุดท้ายเขาก็พานางออกมาสำเร็จด้วยความเมา นางไม่รู้สติเลยคืนนี้นางก็ตกเป็นของแหลมชายหนุ่ม ไอ้น้อย ครับลูกพี่ มึงเอาอีนางพยอมลากออกไปไว้ที่ข้างทาง ประเดี๋ยวพ่อกูกลับมา จะเจอเข้ากูจะแย่ ขอรับ แหลม ชายหนุ่ม เขาให้ลูกน้องของเขานำพยอมที่นอนเมาไม่ได้สติไปนอนไว้ข้างทาง นายบ้าน นายบ้านจ๊ะ มีอะไรเลือกครูเอื้อง พยอมนะจ๊ะ ข้าเจอนอนเมาที่ข้างทาง เลยพามาส่ง ขอบใจมากนะครูเอื้อง ไม่นานพยอม นางก็เกิดตั้งครรภ์ พ่อของเด็กในท้อง ก็คือแหลม ลูกชายกำนันนั่นเอง นางตกใจมาก เพราะนางเมาแท้ๆ นางไม่ได้ตั้งใจ จึงต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ทอนชายหนุ่ม หลังจากเขากลับมาจากเยี่ยมแม่เขาที่บางกอก เขาก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมพยอม ชายหนุ่มเสียใจที่พยอมมีนิสัยและทำตัวแบบนี้ เขาเริ่มห่างพยอมออกไป เวลานี้ชายหนุ่มมีแต่เอื้องคำเท่านั้นที่เป็นเพื่อนคุยให้กำลังใจและเป็นที่ปรึกษาของเขา ส่วนพยอมหลังจากที่ชายหนุ่มเริ่มทำตัวถอยห่างนาง นางก็เริ่มโมโห นางจึงนำเรื่องที่นางตั้งครรภ์ไปบอกกล่าวผู้เป็นพ่อนาง นางโกหกว่าเด็กในท้องนั้นเป็นลูกของทอน ทอนเขาปฏิเสธไปแบบไม่คิดเลย เขากับพยอมคบกันเป็นแฟนก็จริง เขาให้เกียรตินางมาก ไม่เคยลุ่มล่าม แตะเนื้อต้องตัวนางเลย ลูกในท้องของนาง นั้นเป็นลูกใครกัน เขาอธิบายให้นายบ้านได้รับรู้ นายบ้านเค้นผู้เป็นลูกสาวอยู่นาน เขาจึงรู้ความจริง ตอนนั้นเขาเสียใจอย่างมาก ผิดหวังในตัวพยอม ไม่คิดว่านางจะมีนิสัยแบบนี้ หน้าตารูปร่างผิวพรรณนางนั้น สวยงามไม่มีที่ติเลยทีเดียว แต่นิสัยกับใจของนางนั้น ช่างผิดกับหน้าตายิ่งนัก ต่อมาโรงเรียนเริ่มเจริญ เขาได้พัฒนาปรับปรุงจนดีขึ้น ก็เริ่มมีครูอาสามาสอนที่หมู่บ้าน ชายหนุ่ม เขาจึงขอย้ายกลับบางกอก เขาไม่อยากให้อดีตความทรงจำที่นี่ฝังใจของเขา พยอม เขาก็ได้เป็นแค่เมียรองของแหลม นางต้องทุกข์ทนกับความเจ้าชู้ และไม่รู้จักพอของแหลม หนำซ้ำ นางติดเหล้างอมแงม ทอน หลังจากเขาย้ายกลับมาบางกอก เขายังจดหมายติดต่อเอื้องคำเสมอมา สักวันเขาดีขึ้น ทำใจได้แล้ว เขาจะกลับไปหาเอื้องคำและเด็กๆในหมู่บ้านนั้นอีกครั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ